กลับมาอีกครั้งกับเวทีเดียวที่จะทำให้ฝันของตัวแทนสาวไทยไปไกลถึง Universe จากปีที่ผ่านมาคุณแนทอนิพรเฉลิมบุรณวงศ์ Miss Universe Thailand สองพันสิบห้า ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย และเป็นแรงบันดาลใจให้กับสาวงามทั่วประเทศ ทำให้ปีนี้กระแสตอบรับการรับสมัคร Miss Universe Thailand สองพันสิบหก คึกคักขึ้นมาอีกครั้ง ปีนี้ทางกองประกวดได้ลงพื้นที่เปิดรับสมัครทั่วทุกภูมิภาคอีกครั้งได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีคุณแนทอนิพรเฉลิมบุรณวงศ์ Miss Universe Thailand สองพันสิบห้า ร่วมเป็นผู้คัดเลือก ซึ่งเธอก็ได้รับการตอบรับจากแฟนคลับเป็นอย่างดี จังหวัดขอนแก่น เราก็ได้คุณริดา ณัฐพิมลนาตยลักษณ์ Miss Universe Thailand สองพันสิบสอง ร่วมเป็นกรรมการสัมภาษณ์ผู้เข้าสมัครงานนี้คุณริดาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บรรยากาศการรับสมัครเป็นกันเองมากยิ่งขึ้น จังหวัดภูเก็ต โดยมีคุณแอลลี่ พิมพ์วงกตจันแก้ว ร่วมสัมภาษณ์และพูดคุยกับผู้เข้าสมัคร นอกจากนี้เธอยังได้ร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับแฟนคลับต่างชาติอีกด้วย และปิดท้ายที่การรับสมัครที่กรุงเทพมหานคร มีบรรดารุ่นพี่มาให้คำแนะนำและร่วมคัดเลือกกันอย่างคึกคัก เพื่อค้นหาสาวงามที่มีความเพียบพร้อม และเหมาะสมกับตำแหน่ง Miss Universe Thailand ประจำปี สองพันสิบหก
คือทุกคนมีความโดดเด่นที่ต่างกันเยอะมาก แล้วก็คือทั้งรูปร่างแล้วก็
การศึกษา
การศึกษารวมถึงการเตรียมความพร้อมแล้วก็ความมุ่งมั่นของแต่ละคนเนี่ยคือคือเขามีเป้าหมายกันชัดเจนละว่าเขาอยากอยากเข้ารอบ
คุณอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบหน้าตาสวยที่สุดแต่เราได้สัมผัสแล้วแบบข้างในคุณสวยจริงๆ
คืออยากให้มีความจริงใจออกมาจากข้างใน อะไรที่ไม่ดูเยอะเกินไปมันจะพอดีค่ะ
ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่คณะกรรมการต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อคัดเลือกสาวงามที่มีคุณสมบัติเพื่อผ่านเข้ารอบแรกทั้งสิ้น หกสิบสอง คน และคัดเลือกให้เหลือ สี่สิบ คน ในวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา เห็นสาวๆเต็มไปด้วยความมั่นใจแบบนี้ รู้สึกหนักใจแทนคณะกรรมการเลยค่ะ
หนักใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะคัดเลือกคนที่มาเป็นนักแสดงดาราหรือนางแบบนะครับ คราวนี้ก็เป็นครั้งแรกๆเหมือนกันที่ได้เข้ามาลองเข้ามาเป็นคณะกรรมการของการประกวดนางงามนะครับ เนื่องจากว่ามีประสบการณ์มาบ้างแล้วเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าเออน่าจะน่าจะพอที่จะช่วย ส่งเสริม ในการคัดเลือกในครั้งนี้ได้บ้างนะครับ
เราก็คิดว่า อยากจะเห็นนะครับในเรื่องของการกล้าแสดงออกของผู้เข้าประกวด เพราะว่านั่นจะเป็นส่วนหนึ่งเมื่อคุณขึ้นไปอยู่บนเวทีแล้วเนี่ยคุณต้องใช้ความสามารถนี้ทุกคนครับ
ค่ะแก้มก็อยากจะแนะนำเรื่องความเป็นตัวของตัวเองค่ะ เพราะว่าความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยจะทำให้เราดูสวยในแบบพอดี ไม่ใช่มองคนอื่นแล้วอ๋อคนอื่นเขาเดินดีดขาแล้วสวยไม่ใช่ การสร้างความมั่นใจให้ตัวเองเนี่ยคือการ นับหนึ่ง สอง สามในในใจนะคะ แล้วก็ถอนหายใจยาวๆ แล้วจะทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อเนี่ยแหละฉัน ฉัน fighting ค่ะ
จากการคัดเลือกอย่างละเอียดของคณะกรรมการ ในที่สุดก็ได้ผู้เข้ารอบ สี่สิบ คนสุดท้าย ที่จะร่วมช่วงชิงโอกาสเพื่อเป็นตัวแทนจากประเทศไทย ไปประกวด Miss Universe สองพันสิบหก ใครจะมีโอกาสคว้าฝันถึง Universe มาร่วมติดตามส่งแรงเชียร์ไปพร้อมๆกันค่ะ